ลงออล่า มันจ้า มันจ้า น้องบอกว่าจะจัดจริงจ่าไอ้บ้า ไอ้บ้าแบบว่าออร่าออร่าเข้าตา มัน
สวัสดีค่ะเพื่อนสาว จะฟังกันมาแล้วนะ ขออภัยนะเพื่อนๆก็มาสักดึกดื่นเชียวพอดีว่าช่วงเนี้ยอยากลองอะไรใหม่ๆบ้าง ก็ลองมาตอนดึกๆหน่อยเป็นไง ปกติแบบว่าดึกๆจะไม่ได้มาไงเพราะว่า อยู่กับผู้ชาย แต่ก็ช่วงนี้ก็คือแบบว่า <laughs> ผู้ชายเทนะ ก็เลยแบบไม่มีอะไรทำไงว่าง กินเหล้าก็ไม่ได้ไปนะคะ พักไส้พักตับนะ อ่ะก็วันนี้เราก็อยู่กับที่เกมเกอิชานะ ก็ มาลองดูกันค่ะว่าจะเป็นไงนะ เพราะเจ๊ก็ยังไม่เคยเล่นตอนดึกเหมือนกันนะ
ようこそお客様。お待ちしておりました。
อ่ะ ก็เหมือนเดิมนะ ก็ทุนเจนะก็มา500เลขสวยเลขมงคลของเรานะ สายทุนน้อยระวังสูงอีกแล้วจ้ะ อ่ะก็ เจ๊เริ่มที่เบ็ดละ10นะคะ เหมือนเดิมตามด้วยเทอร์โบนะคะแล้วก็ไปเทอร์โบกันเลยไป auto สิ อะไรอ่ะ ไม่ได้กินเหล้าแล้วเบลอเชีย นะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนเป็นยังไงกันบ้างทุกคนวันนี้เจ๊พาแบบเพื่อนสาวมาด้วย เดี๋ยวพูดตามกูไม่หยุดเลยเนี่ยอีเนี่ยเป็นอะไรก่อน เครียดเลยนั้นเนี่ย ตัวคุณช่ำตัวคุณเขาก็ช่ำอยู่นะ
よく素晴らしい。
จริงๆเราก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้กันเนาะเพื่อนสาว แต่ก็เหมือนว่าเจจะเคยเล่นไปแล้วแหละหนึ่งคลิปทวนนะในช่องนะ ก็คิดถึงน้องอยู่เหมือนกันนะอีนางซากุระอีนางกิชานะ เป็นยังไง มาดีอยู่นะว่าไป จาก500ก็ขึ้นมา900อยู่เด้อเล่นแป๊บเดียวเอง
さすがだわ。
1,100แล้วค่ะเอาดี แป๊บเดียวเองอะขนาดเพิ่งเข้าเกมแป๊บเดียวนะ
才能がありますわ。
อุ๊ยท่าทางวันนี้จะรวยอะ อุ๊ยไปต่อสิคะรออะไรล่ะ รอบนี้จะไป50เลยจ้ะ
お見それしました。
อ่ะ เข้าห้าสี่อ่ะอุ้ย ก็ตามสไตล์เกอิชาเขาอะเนาะ แบบเชื่องช้า ช้านิดนึงนะ ไม่ชอบเหมือนกันอะไรที่แบบช้าๆเนี่ย
尊敬に値します。
กระเทยไม่ชอบลุ้นอะไรช้าเลยอะโอ้ยน่าเบื่อจังเลย แต่ถ้า จ่ายหนักก็ไม่เบื่อนะจ๊ะ อ่ะ
尊敬しますわ。
เอาสิ scatter ยังไม่เข้าเลยอ่ะ โอ้ อะไรกันเนี่ย อ่ะ ไหลทิ้งช่ะโอ้โห โอ้โหอีดอกไม่ไหวนะแบบเนี้ย โอ้ไหนบอกว่าแตกไหน ตุ้ยไหนบอกว่าแตกนักแตกหนาหวะ แบบนี้ก็เทยเซ็งอ่ะ
よくここまで。
กระเทยเครียดแล้วอ๋อ อ่ะ ไปต่อค่ะ จะสู้อีนางเกอิชาต่อนะ นี่ถ้าหล่อนแบบไม่แจกนี่ฉันตามตบเนี่ยจะบอกให้
さすがだわ。
ฮัลโหลนี่เบนละ10นะคะไม่ใช่เบนละบาท จ่ายมาได้ไงก่อน อ๋อก็เธอจะเปลี่ยนนะ
才能がありますわ。
มันได้อย่างนี้นะสิ เออ
この満足感は最高だわ。
รวยแล้วกู 800บอกรวยรวย ไปต่อค่ะสาวอุ้ย scatter เข้าแล้วเธอ กูเกือบร้องแน่
この瞬間を
อุ้ย
大切にしましょう。
โอ้ จัดมาค่ะ ไหลค่ะไหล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  นะ มาอีกค่ะมาอีก ขออีกได้ไหม ขออีกได้ไหมอะ
尊敬しますわ。
สี่สี่สี่สงสัยจะโดนสี่วันเนี้ย
私の刃を恐れよ。
ล่าเริงแล้วล่าเริงแล้วพอยอดเข้าล่าเริงเหรอ เออมันได้อย่างนี้หน่อย
お見それしました。
ไม่ใช่มันเหนื่อยเอิงเอยอยู่นั่นน่ะ มันจะเอิงเอยโหล คุณอีก
よくここまで。
เป็นไงล่ะ มันได้หน่อย เฮ้ย ก็ให้กระเทยรอตั้งนานเกือบหลับแน่ เอาขออีกหน่อยนะ นะคะที่รักขออีกหน่อย อุ้ย อ้าว
さすがだわ。
แต่งหน่อยไม่หน่อย อย่าให้กระเทยได้วีนนะเดี๋ยวแม่จะวีนให้อ๋อ
尊敬に値します。任務完璧だわ。
เออให้มันได้อย่างนี้นะคะลูกสาว
ようこそ、お客様。お待ちしておりました。
อ๋อ
才能がありますわ。
กระเทยเบื่อ กระเทยจะหลับนะเพื่อนสาว เพื่อนสาวคนไหนที่แบบว่าเล่นเกมนี้อยู่เหมือนกันนะก็ มีอะไรเข้ามาเมากันได้นะ กดที่ลิงก์ด้านล่างนะช่องข้อความนะเข้ามาพูด คุยเล่นกับเจได้นะ ใครอยากทักมาคุยเล่นจ้อแจ๊เมาหมอยหาปาร์ตี้ก็ทักมานะจ๊ะ แต่ก็ถ้าใครอยากแบบว่า อยากแบบ หาเว็บเล่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบอยากเล่นเว็บด้วยกันกับเจอย่างเงี้ย ก็ลองทักเข้ามาได้นะ ลองแบบว่า ทักเข้าไปที่หน้าเว็บเขาได้นะเดี๋ยวแอดมินเขาจะตอบให้ จริงไหมคะไม่ได้สปอนนะคะ
尊敬しますわ。
แต่เจ๊อวยนะ เพราะว่าจะเล่นแบบนี้ตลอดนะ มันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างแหละทุกคนมันก็มีได้มีเสียนะเป็นเรื่องปกติอ่ะ ตรงเนี้ยเพื่อนสาวต้องเข้าใจนะแต่บางทีเจ๊ก็เหวี่ยงเจ๊ก็วีน
尊敬に値します。
แต่อีนางเพื่อนสาวมึงอย่าไปเหวี่ยงแอดมินเขานะคะ กูจะบอกไว้ก่อนอย่าหาทำนะคะ บ่นได้ค่ะวีนได้ค่ะแต่อย่าไปเหวี่ยงแอดมินเขานะ ไปต่อค่ะ ไปค่ะ50วันวาด เอ้ย
よくここまで。
อ๋อแต่มันได้ไงอะบาทหนึ่งอีเวน อย่านะคะ โอ๊ย แล้วกระเทยขอสัก5,000หน่อยวันนี้ โอ้โหจ่ายทีละบาท กูจะบ้านะ โอ้คุณพี่ เดี๋ยวแม่จะตบให้
さすがだわ。
อย่าทำแบบนี้กับฉันนี่ไหมในอีเกชาโอ๊ย โอ๊ย เพลียละ
<laughs> お見それしました。
มาอีกค่ะ สวยจะหลับในของจริงค่ะสาวโอ้ไม่ไหวเลย โอ๊ยจะร้องไห้เหรอ โอ้ย อุ๊ย scatter อีดอกมาไหมมา อ๋อไม่มานะ อ่ะให้กระเทยลุ้นอีกแล้วลุ้นอีกแล้ว เกลียดมากไม่ชอบลุ้น ลุ้นแล้วลุ้นอีก งง ประเด็นคือมึงให้กูหลุนแล้วมึงไม่ให้กูไง
才能があります。
free spin น่ะ กระเทยจะเพลียนะ
任務はすべて、感情は無用。
อ่ะแล้วหล่อนก็เริ่มจ่ายฉันน้อยแล้วไงอีนางอีกอีชา เมื่อกี้แบบ800-900อยู่แหละฮัลโหล แบบนี้แม่ไม่ยอมนะ
尊敬しますわ。
ถ้าคืนนี้นางเกอิชานไม่จ่ายฉันนะ
よくここまで。
ฉันจะเลิกละโอ้เลิกมานั่งเล่นหล่อนละวะ กูจะกลับไปกินเหล้าค่ะ อุตส่าห์ว่าปีใหม่นะเพื่อนสาวเราก็กะจะเป็นคนใหม่ไง ก็ยังร่านผู้ชายเหมือนเดิมค่ะแต่
さすがだわ。
ว่าจะแบบพักเหล้าไง เราก็ต้องแบบทำอะไรใหม่ๆบ้างนะไม่ใช่กินแต่เหล้านะ แต่ถามว่าจะเลิกขาดไหมไม่อยู่แล้วค่ะเดี๋ยวกูก็กลับไปกินค่ะ ไปกันต่อเนาะ ยังไม่ได้แบบถึงเป้าทะลุยอดอะไรเลยอะ อีนางเกอิชาก็ชักช้าเวอร์น่าเบื่อนะ ยังอะ เขา5 บาท10 บาทอยู่นั่นแหละอ๋อ แล้วกูจะรวยสักทีไหมคะ
才能がありますわ。
นานๆทีจะเข้าค่ะ เอ้ย2 บาทจ่ายมาทำไมก่อน อ๋อย
尊敬しますわ。
ให้มันอย่างนี้หน่อย1 บาท สวยสับจะหลับไหน หลับไหนล่ะคะ หลับรอเลยค่ะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว แตกเมื่อไหร่บอกกูด้วยนะ จ่ายกูเมื่อไหร่ก็ปลุกกูแล้วกันเดี๋ยวกูนอนก่อน ไม่ไหว อ๋อย เอ้ย
よく
ได้อยู่เห็นมาล่ะ
<laughs> 私の刃を恐れよ。
ก็กว่าจะเข้าไง ใครก็หลุนแบบ โอ้ ก็ยังมีมาเห็นให้เห็นอยู่นะ1 บาทเนี่ยอีเวน อินนี่ เดี๋ยวเหอะอีนางเกอิชาเดี๋ยวคงได้ตบกันจริงๆแล้วงานเนี้ย
さすがだわ。
อ้ายน่าเบื่อ อ่ะจิกตาจิกตา ยังไม่มา กระเทยไม่ไหวแล้ว อย่าเลย ไม่ไหวเลยจริงๆอ่ะทุกคนโอ้ยเพื่อนสาวอ่ะก็ วันนี้กระเทยก็พอแค่นี้แล้วกัน ทำไมเห็นก็บอกว่ากลางคืนแต่งนะแต่งนะไม่จะแตกเวอร์วังอลังการเลยฉันเล่นต้องกลางวันยังดีกว่านี้ตั้งเยอะ อ่ะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันนะเจ๊แบบว่า เจ๊เบื่อมันช้าเกินหรือว่าเป็นเพราะเกม หรือว่า มันเป็นกับเวลาเหรอโอ้ยอันนี้เจ๊ก็ไม่แน่ใจนะแต่ก็เดี๋ยววันหลังมันลองใหม่ละกันอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พูดสองรอบเลยอีเจ๊มึงไม่ไปสักทีโอ๊ยอ่ะไปจริงละค่ะก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ๊ด้วยนะเวลาที่เจ๊อัปเดตคลิปใหม่ๆเพื่อนสาวจะได้ไม่ พลาดกันนะจ๊ะ อ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เอาบอกฮะเอาบอกฮะมักบอกฮะมักบอกนักไล่ไล่ลูกไผ่กันเนาะ